ผู้ชายชอบผู้หญิงเรียบร้อย แต่กดไลค์ follow สาวเซ็กซี่ แฟนใครเป็นหรือใครเป็นอยู่บ้างครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุม กันเช่นเคยนะครับอ่ะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ค้างคาใจกันมานานอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งหลายๆคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะโดนแฟนบ่นว่า ชอบผู้หญิงเรียบร้อยเวลาแฟนตัวเองแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยก็จะให้ไปเปลี่ยนแบบจะไปโชว์ทำไมหวงใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้โชว์หน้าอกไม่ได้อะไรแบบนี้ แต่ ใน เขาเรียกอะไรในโซเชียลต่างๆก็จะมีสาวเซ็กซี่ที่แต่งตัวเซ็กซี่หุ่นดีๆชุดว่ายน้ำเต็มไปหมดบางคู่ที่เป็นแฟนกันนะถึงกับทะเลาะกันเรื่องนี้เลยใครคู่ไหนเป็นอยู่บ้างคอมเมนต์มาระบายให้ฟังกันได้นะครับซึ่งมุมมองแบบ2มุมของผมอ่ะ ผมก็เคยเป็นผมพูดก่อนเลยว่าผมก็เคยเป็นที่ชอบให้แฟนตัวเองเรียบร้อยเพราะอะไรเพราะความหวงไงไม่อยากให้คนอื่นมามองแบบ ตอนนั้นยังเด็กแล้วก็โดนปลูกฝังในรูปแบบแบบนี้มาเมื่อก่อนยังเด็กยังมีภาวะการตัดสินใจอะไรเองน้อยแล้วก็ใครเขาคิดยังไงก็ไปคิดตามเขาโดนปลูกฝังมาแบบนั้นก็เข้าใจนะในส่วนที่ความหวงแหละแต่ถามว่าชอบดูในแนวเซ็กซี่แนวสวยงามไหมคือส่วนตัวผมอะดูได้หมดผมชอบผู้หญิงน่ารักผู้หญิงเซ็กซี่ก็ชอบผู้ชาย ชายแท้ก็ชอบอยู่แล้วอย่างผู้หญิงก็ชอบเหมือนกันผู้ชายมีซิกแพคผู้ชายหุ่นดีๆส่วนใหญ่เขาก็ชอบกัน มันก็เรื่องธรรมดานะหมายถึงว่าตอนนี้ที่เข้าใจแล้วอะแต่ตอนนั้นคือมันก็ ไม่อยากให้แฟนตัวเองโดนคนอื่นมองอะใช่ป่ะใครเห็นด้วยก็เม้นมาบอกได้นะซึ่งผู้หญิงเองก็คาใจแหละผมเข้าใจฟีลผู้หญิงอีกมุมหนึ่งก็คือเอ้า อะไรวะ ก็เห็นชอบเซ็กซี่แล้วทำไมแฟนตัวเองเซ็กซี่ สวยทำไมไม่ให้ทำอะไรแบบนี้ซึ่งผู้หญิงเองก็อยากจะมี feel ที่จะเซ็กซี่บ้างจะแต่งตัวสวยๆโชว์นู่นโชว์นี่บ้างอยากโชว์ความมีเสน่ห์บ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหม ผมว่ามุมเนี้ย คุยกันด้วยความเข้าใจดีกว่านะครับดีกว่าไปทะเลาะกันว่าทำไมถึงต้องดูอย่างนั้นแล้วทำไมไม่ให้ฉันแต่ง แล้วผู้ชายก็จะสวนมาว่าอาทีคุณก็ดูผู้ชายตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยเถียงไปเถียงมาเถียงกันเพื่อ ลองปรับความเข้าใจกันครับก็แต่งให้เหมาะสมเซ็กซี่ในไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวไปเที่ยว ห้างทั่วไปก็อาจจะแบบว่าขาสั้นบ้างโชว์นิดๆหน่อยๆได้บ้างผมอยากให้ปรับทั้งสองคนนะอย่างผมมาปรับได้นะคือ แต่งไงก็เรื่องของคุณเลยแต่งให้สวยงามที่เหมาะสมไม่ใช่ไปวัดแล้วใส่แบบโชว์หน้าอกขาสั้นไปอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เราอยู่ในประเทศไทยอยู่นึกออกไหม ก็แต่งให้มันเหมาะสมอยากจะไปเที่ยวที่แบบมีแต่วัยรุ่นแต่งตัวเซ็กซี่บ้างก็ไม่เป็นไร ใครจะดูก็ช่างแม่งมันเถอะเอาจริงๆสุดท้ายแล้วนะมีแฟน ที่มีความเข้าใจกันและกันใช้เหตุผลในการคุยกันดูแลรักใคร่กันไม่ประสาทแดกใส่กัน คุยกันด้วยเหตุผลและความเข้าใจได้แค่นั้นพอแล้วมึง มีความซื่อสัตย์ต่อกัน มันไม่มีใครมาเอาของมึงไปได้หรอกนอกจากตัวแฟนมึงอยากจะไปเองหรือว่าทำประสาทแดกใส่กันวันๆหาแต่เรื่อง ชวนทะเลาะหาเรื่องทุกอย่างตรงข้ามกันทุกอย่างคุยกันด้วยความเข้าใจไม่ได้ฝั่งนึงต้องได้ดั่งใจอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวหรอกคือผมเองก็ตกผลึกแล้ว <laughs> ตอนนี้แต่งยังไงก็แต่งได้เลยถามว่าสไตล์ในการชอบผู้หญิงเมื่อก่อนผมชอบผู้หญิงเรียบร้อยน่ารักแล้วก็ชอบดูคนเซ็กซี่ยอมรับเลยแต่เดี๋ยวนี้คือผมมองดูได้หมดนะ แบบว่าเซ็กซี่ในแนว artist ก็สวยดีเซ็กซี่ในแบบพริตตี้ก็สวยดีอย่างแต่งตัวเท่ๆคมๆหรือว่าน่ารักน่ารัก ก็แล้วแต่แนว street แนวอะไรมันก็มีหลายแนวแบบที่คนชอบแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็อยู่ที่คนสองคนมากกว่าแล้วก็อยู่ที่ความรู้สึกที่เราเจอคนคนนั้นแรกๆ puppy love คบกันไปถ้ามันลงตัวทุกอย่างเข้าใจกันได้มากขึ้นต่างคนต่างปรับเข้าหากันมันก็ดีได้ถูกปะ สุดท้ายแล้วมันไป point หลักในเรื่องเล็กๆน้อยๆคนส่วนใหญ่แม่งชอบเอาเรื่องปัญญาอ่อนเล็กๆน้อยๆมาทะเลาะกันแล้วก็ทำให้ความรักที่ควรมีความสุขแบบที่มันควรจะเป็นน่ะ แม่งกลายเป็นไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็ลองถ้าดูคลิปนี้แล้วโดนใจตัวเองอยู่ก็ลองไปปรับ mindset ดูนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงแล้วให้มันจะมีความสุขมากขึ้นตัดเรื่องเล็กน้อยไปและโฟกัสที่เรื่องหลักๆดีกว่าใช่ไหมอ่ะใครเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่ก็มาระบายให้เพื่อนๆฟังได้แต่ว่าอย่าเอาเรื่องในบ้านมาพูดซะเละเทะพูดแค่พอประมาณมา ปรึกษากันได้ในแชทในไม่ใช่ในแชทในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่จะโชว์หุ่นและ อยากรูปร่างดีก็กาแฟ UB Espresso นะครับช่วยคุมผิวช่วยเร่งการเผาผลาญช่วยระบบขับถ่ายและช่วยให้อิ่มนานด้วยแนะนำเลยผมก็ใช้อยู่ในการรักษาร่างกาย Body Six Pack กล้ามเนื้อของผมอ่ะฝากกดให้รางวัลของขวัญและก็กดหัวใจกด follow ให้ด้วยครับ